ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการจนมาถึงล่าสุด รัสเซียทำลายเครื่องบินรบของยูเครนได้จำนวน 231 ลำ ทำลายเฮลิคอปเตอร์ 134 ลำ ทำลายโดรน 1,451 ลำ ทำลายขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ 353 เครื่อง ทำลายเครื่องยิงจรวด 716 เครื่อง ทำลายปืนใหญ่และปืนครก 3,092 กระบอก ทำลายรถถังและยานเกราะ 3,910 คัน และทำลายยานพาหนะทางทหารของยูเครนได้ทั้งสิ้น 4,016 คัน และโฆษกกองทัพรัสเซียได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่า ตลอด 2 วันที่ผ่านมาจนมาถึงล่าสุด นอกจากกองกำลังของยูเครนได้ใช้เครื่องยิงจรวดชอชกายิงโจมตีเขตชุมชนในโดเนตสก์และลูฮันสก์